ฮันแน่
ตันตัน
บาร์บีคิว บาร์บีคิวบาร์บีคิว
ไม่ใช่
บาร์บีคิว
ว้าวพอแล้วพอแล้วจบเล่น
โอ้แม่ยังไม่ได้ล้างเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พ่ออยู่พ่ออยู่ใกล้น้ำแม่เป็นสีส้มพ่ออยู่ใกล้น้ำแม่เป็นสีฟ้า
อะไรเนี่ย
โอ้
พ่อพอเราได้ไหม
หมูปิ้ง หมูย่าง อะไรลูก
พอเราได้ไหม
มันยังไม่แดงเลยน้อยมันแดงก่อน
แม่ตรงไหนอะ
ก็ต้องให้ถ่านมันติดก่อนไงลูกแป๊บนึงดิ
แล้วก็มาระเบิดอ่ะ
เริ่มมาแล้ว
หนูจะกระโดดอยู่ในน้ำแล้ว
นี่จุดเดี๋ยวมันก็แดง แล้วเราก็ปิ้งได้เลย อืมอืม sample ก่อนนะนี่เรา sample ก่อนไปกลางเป็นจริง
พวกมันระเบิดอ่ะ ช่วยขี่หมกกระทะแล้วนะพ่อ
อย่ากดจะกดเดี๋ยวลง
หมูกระทะอะไร
อีเพื่อน
ไม่ใช่หมูกระทะเราไม่มีกระทะเราปิ้งย่าง
แล้วมีกระทะน้ำปิ้งย่างกุ้งปลาหมึกหมูหมู
แม่เดี๋ยวแม่ระวังตกน้ำนะ
อุ้ยไม่ตกหรอกไหน
พอ พอมันระเบิด เดี๋ยวแม่ก็ตกน้ำบ้างก็ขออยู่
โอ้ ข้างหลังพ่อนี่คาชีสนี่เต็มที่นั่งเลยไม่มีที่นั่งเลยเต็มไปด้วยคาชีส
เก้าอี้ที่นั่งกลายเป็นที่วางของ
<laughs> วางคาชีส
เรียกปู่เรียกปู่มา
งั้นไปล้างกุ้งก่อนนะ เดี๋ยวมา